ครับเราให้ดูพลอยมรกตก้านมะลินะครับเขียวก้านมะลิเม็ดนี้สวยนะครับห้ากะรัตสามสิบเจ็ดนะครับ ไม่เล็กนะครับห้ากะรัตสามสิบเจ็ดต่อไปไซส์นี้ก็จะหายากครับสนใจก็โทรคุยครับศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่งร้านเจเจมส์จันทร์จังหวัดจันทบุรีครับ เป็นพลอยมรกตเก่านะครับ ชุดนี้ ก็จะเป็นพลอยเก่าๆก็ส่วนใหญ่ พลอยใหม่ๆก็น้อยนะครับอยู่ที่เหมืองใหญ่ๆนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่พ่อค้าใหญ่ๆนะครับ ระดับเหมืองใหญ่ๆก็อยู่ที่พ่อค้าใหญ่ๆคงไม่ออกมาสู่ท้องตลาดนะครับ ก็จะมีในกลุ่มของพ่อค้าต่างประเทศมาซื้อประจำนะครับถ้าเป็นเหมืองใหญ่ๆก็เหลือไม่กี่เหมือง แต่นี้เราเป็นพลอยระดับชาวบ้านเก่าๆนะครับที่เก็บเอาไว้สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ร้านเจเจมส์จันทร์จังหวัดจันทบุรีครับ สวยนะครับเม็ดนี้โล่งฮะ สะอาดโล่งครับ